ชาวบ้าน เพราะว่า ทีมงานหน่วยงานที่ร่วมทำงานร่วมกัน โดยเฉพาะ วันนี้ทางสถาบันพระปกเกล้า โดยท่านบุญธรรม ทองคำนะ ท่านอนุเคราะห์ เรื่องบายศรี เรื่องทุกอย่างนี่ท่านอนุเคราะห์มาให้หมดนะครับ <laughs> ทราบ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ต่อไปก็กิ๋นหอมตอมม่วนกั๋นไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้นอกจากจะ <laughs> นั่นก็จะมีพงมีเพลงกัน แล้วก็เดี๋ยวจะเรียนเชิญหลายท่านที่จะให้เกียรติมา อวยพรให้กับ ลูกสาวนะ ในการแสดงความดีใจ เพื่อเป็นการให้กำลังใจของเขานะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ครับ ก็ ต้อง
เป๋นโจคดีของหมู่เฮา อาจจะเป๋นเนื้อนาบุญตี้ได้อุทิศส่วนกุศล ได้อุทิศ ได้มีจิตอาสา จ้วยบ้านจ้วยเมือง จ้วยพัฒนา องค์กรต่างๆ เถิงบุญบารมีตี้ได้จ้วยค้ำจุนของหมู่เฮาในวันนี้นะครับ ผมเองก็ต้องขอขอบคุณเป๋นอย่างยิ่งตี้ได้ ลูกสาวได้ประสบผลสำเร็จในครั้งนี้ ก็ขออำนวยอวยชัยให้ น้องอมรรัตน์เนี่ย ซึ่ง ประสบผลสำเร็จในหน้าที่ราชการตลอดไปนะครับ ขอสวัสดีครับ
มีความสุขอย่างยิ่งที่เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติได้มาร่วมงานในวันนี้ นะครับที่แสดงความยินดีกับน้องอมรรัตน์ที่จะเข้าไปสู่เป็นตำรวจนะครับ แห่งชาติกันในของ สันติบาลนะครับ ในโอกาสที่น้องอมรรัตน์จะไปดำรงตำแหน่งเป็นตำรวจนะครับ ผมเอง กับครอบครัวสยามสมัยก็ขอแสดงความยินดีกับผอเลื่อนนะครับตังปีละเอียดนะครับที่ลูกสาวได้บรรจุเป็นตำรวจ และก็ขออำนวยพรให้น้องอมรรัตน์นะครับ ไปรับราชการเป็นตำรวจก็ขอให้มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ขอบคุณมากครับ
เป็นตำรวจที่ดีนะครับ มีความ ขยันหมั่นเพียรมีความ ก้าวหน้าและที่สำคัญที่ขอฝากไว้ณ ตีนี้ก็คือขอให้มีความซื่อสัตย์สุจริต จะส่งผลให้เรา อยู่รอดปลอดภัยในชีวิตรับราชการและจะก้าวหน้าขอบคุณครับ
ผมมาตั้งแต่10 โมง คุณแม่บอกว่า แม่ดีใจแล้ว กี่สิบปี แม่นอนไม่หลับ เขาบอกว่าคืนนี้เขาจะหลับให้สะใจ ดูใบหน้าดูใบหน้าคุณแม่ละเอียดครับ แม่เลี้ยงใหญ่ สายทานของเขาอยู่เบื้องหลังของความสำเร็จ เขาบอกว่างานนี้เท่าไหร่เท่ากัน นะครับ ก็ดีใจด้วย อภิชาติบุตรดูครับ นี่เขาว่าอภิชาติบุตรนะครับ โลกนี้จะเจริญงอกงามได้ ลูกต้องเจริญกว่าพ่อแม่ เจริญกว่าปี พ่อแม่ปู่ย่าตาลุงที่พัดผ่าน นี่ เติบใหญ่ เขาทำไมถึงทำได้ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จคือ บุรุษหนุ่มรูปงามนามเลื่อนมังคลาดถ้าใครคิดว่าเขาดังที่ผมพูด เสียงปรบมือคือเสียงสวรรค์ครับ มาลัยน้ำใจของคอทั้งสามคนท่าน เป็นนายพันก็เป็นนายหมื่นนายแสนนายล้านไปนะครับ วันนี้มาปีหน้า ลูกจะกลับมาพร้อมกับความยิ่งใหญ่ ดาวจะต้องขึ้นบ่า นี่ เสียงปรบมืออีกครั้งครับ ผู้หมวด อมรรัตน์นะครับ ผู้ยิ่งใหญ่ตลอดกาล ชื่อเล่นชื่อเพชรหนึ่งสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนา ทุกสิ่งทุกประการ บรรยากาศวันนี้อยู่ใน
มีความรับผิดชอบตัวเองใช้ชีวิต ตำรวจครับตำรวจต้อง
สวัสดีแขกผู้มีเกียรตินะเจ้า พ่ออาจารย์แล้วก็ลุงป้าน้าอาญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนๆทุกๆคนค่ะสำหรับวันนี้ตัวน้องแล้วก็ครอบครัวรู้สึกยินดีซาบซึ้งใจเป็นอย่างมากเจ้าในความปรารถนาดีของทุกๆท่านนะเจ้าที่มาร่วมแสดงความยินดีของการประสบความสำเร็จในชีวิตของการเริ่มต้นทำงานในชีวิตของข้าราชการตำรวจนะเจ้า รู้สึก เป็นเกียรติเป็นอย่างมากเลยเจ้าแล้วก็ตื่นเต้นขอบคุณมากๆจากใจเจ้า ขอบคุณอาหาร อร่อยๆจากทีมงานแม่ครัวทุกๆคนค่ะ แล้วก็บุคคลสำคัญตี้น้องอยากจะขอขอบคุณก็คือคุณพ่อแล้วก็คุณแม่นะเจ้า ตี้หื้อกำลังใจ๋ แล้วก็ <laughs> สนับสนุนลูกสาวคนนี้ตั้งแต่แบเบาะเลย แล้วก็เติบโตมาจ๋นเถิงทุกวันนี้ อายุ 28 แล้วเจ้า <laughs> เจ้า ก็ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ ตี้คอยหื้อกำลังใจ๋ แล้วก็เข้าใจ๋ลูกสาวคนนี้เป๋นอย่างมากเลยเจ้า บ่ว่าจะเดินเส้นทางไหนท่านก็หื้อกำลังใจ๋เป๋นอย่างดีค่ะ จากนี้ไปท้ายที่สุดแล้วก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะเจ้า
ปี้ๆ น้องๆ เปื้อนๆ นะเจ้า แล้วก็วันนี้ฮู้สึกเป๋นเกียรติและดีใจ๋ขนาดนะเจ้า นับตั้งแต่ฮู้ว่าลูกสำเร็จ แล้วก็ได้ทำงาน ฮู้สึกอะหยังโล่งๆ ขนาด <laughs> เพราะว่าดูแลกั๋นมาตั้งแต่ 2 ขวบ 8 เดือนนะเจ้าเนาะ เอาไปโรงเรียน จ๋นเถิงบ่าเดี่ยวนี้ ณ วันนี้ก็คือ 28 ปี๋กับ 1 เดือนกับ 2 วันเจ้า ตลอดเวลาตี้ออกจากบ้านไปเนี่ย ไปอยู่ ม.พะเยา ม.4 โรงเรียนสาธิต จ๋นเถิงบ่าเดี่ยว จ๋ำนวน 12 ปี๋ แม่ก็เป๋นนาฬิกาปลุก ทุกเจ๊า ทุกเจ๊า ได้ 12 ปี๋เจ้า แล้วก็ขอขอบคุณลูกตวยตี้ตั้งใจ๋ทำทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จเจ้า แล้วก็ขอหื้อเจริญในหน้าตี้ก๋านงานนะลูกเนาะ เป๋นคนดีลูก ต้องศรัทธาในวิชาชีพตี้ตั๋วเองเลือก แม่เคยล้างสมองลูกตั้งแต่ ป.3 หื้อเป๋นครูอย่างแม่ เฮียนจบครูมา <laughs> มีเรื่องปรึกษาแม่ คือบ่อยากเป๋นครูเหมือนแม่ <laughs> ลูกจะไปหาของลูกเอง ก็ป่อยไปหานะเจ้า แต่นี่ก็คงจะสมใจ๋ละ หนักเอาเบาสู้ละกับนี่นะ <laughs> แล้วก็แหมอย่างนึ่งก็ขออภัยแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะเจ้า อันใดตี้ขาดตกบกพร่องจะใดก็ขออภัยนะเจ้า แต่เฮาก็มีความดีใจ๋สุดๆ นะเจ้า สุดๆ ยิ่งกว่าถูกหวยรางวัลตี้ 1 ไปละค่ะ ขอบคุณเจ้า